สวัสดีค่ะ มีสอบถามเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะทำประกันภัยแล้วทำไมถึงไม่คุ้มครองตอนที่เกิดเหตุ อันนี้เป็นคำถามมาจากคุณน้ำนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเอง แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนเขาเอง ผมได้สอบถามกลับไปนะคะว่าประกันภัยให้เหตุผลว่ายังไงคะถึงไม่คุ้มครอง อ๋อ เขาให้เหตุผลว่า บรรทุกน้ำหนักเกินกฎหมายกำหนดครับ ทีนี้มาดู มาตรฐานที่กฎหมายกำหนดไว้เกี่ยวกับน้ำหนักบรรทุกนะคะ ถ้าเป็นรถกระบะ4ล้อบรรทุกได้เต็มที่ 3.5 ตัน ถ้าเป็นรถบรรทุก4ล้อใหญ่บรรทุกได้ 9.5 ตัน อันนี้เป็นน้ำหนักรวมรถและของที่บรรทุกไปแล้วนะคะ รวมทั้งหมดแล้วนะ รถที่ถามเข้ามาเนี่ยจะเป็นลักษณะรถกระบะ4ล้อด้านซ้าย ทีนี้นอกจากน้ำหนักกฎหมายก็กำหนดเรื่องของความสูงด้วยจากพื้นจนถึงสูงสุด ถ้ารถความกว้างไม่เกิน 2.3 เมตร บรรทุกจากพื้นจนถึงสูงสุดได้ไม่เกิน 3 เมตร ถ้ากว้างกว่า 2.3 ก็บรรทุกสูงสุดได้ 3.8 เมตร คุณน้ำก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ พวกผมเสริมแหนบเสริมเพลาเสริมโช้คแล้วนะครับ 4 ตันสบายๆครับ แล้วก็ไปจดแจ้งมาแล้วด้วยนะ แล้วทำไมยังผิดอีกล่ะครับ ตามเกณฑ์ของกรมขนส่งนะคะ ก็ระบุไว้ว่าถ้ารถใดๆก็ตามเนี่ยที่มีการ ต่อเติมไปเปลี่ยนเชื้อเพลิง ไปเปลี่ยนเครื่อง ไปเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เพิ่มเสริม จะเป็นแหนบเป็นเพลาหรือว่าข้อโครงต่างๆ จะต้องไปจดแจ้ง เพื่อตรวจสภาพที่ขนส่งใกล้บ้านนะคะ เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่คุณต่อเติมเข้าไปเนี่ย มันมีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยดี นะคะ ถ้าไม่จดแจ้ง ก็จะมีความผิด 2,000 ถึง 5,000 บาทนั่นเองคราวนี้คุณน้ำบอกจดแจ้งเรียบร้อยนะทำไมยังผิด มาดูหน้าเล่มของกระบะเดิมๆค่ะ น้ำหนักรถที่ออกจากศูนย์บริการนะ จะอยู่ที่ประมาณตันครึ่งค่ะ ส่วนน้ำหนักรวม ที่รวมของที่บรรทุกแล้ว รวมน้ำหนักรถไปด้วยเนี่ย จะประมาณ 2 ตันกว่าๆ ไม่เกิน 3 ตัน อันนี้เดิมๆนะ ทีนี้รถที่ไปเสริมแหนบเสริมเพลาจดแจ้งแล้วเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นว่าอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้าไปทำให้น้ำหนักรถเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ กลายเป็นประมาณ 2 ตัน แต่ในขณะที่ขีดความสามารถของน้ำหนักรวมเนี่ย ตามกฎหมายแล้วเขาไม่ได้เพิ่มให้เป็น 4 ตัน 5 ตันอย่างที่คุณเข้าใจนะคะ เขายังคงให้ ขีดความสามารถเท่าเดิม อันนี้เขาให้หลักเกณฑ์ตาม มาตรฐานของแชสซีที่ออกจากโรงงานค่ะ ซึ่งผ่านการพิสูจน์แล้วว่า ด้วยน้ำหนักรวมทั้งหมดเท่านี้แหละ รถคันนี้แชสซีเนี้ยรับน้ำหนักได้เท่านี้แล้วขับขี่ปลอดภัย นี่คือ สิ่งที่เราเข้าใจไม่ตรงกันนั่นเอง แล้วพอน้ำหนักรถเยอะขึ้น ขีดความสามารถไม่ได้เพิ่ม ก็ยิ่งทำให้ส่วนต่างตรงนี้คือน้ำหนักที่บรรทุกเห็นไหมคะ จากตันกว่าๆจะเหลือแค่850เอง กลายเป็นแบบนั้นไป แล้วคราวนี้ ถ้าเกิดว่าเสริมแหนบเสริมเพลาเนี่ยรถแข็งแรงขึ้นจริงหรือไม่ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เราไปเสริมแหนบเสริมเพลาด้านหลังถูกไหมคะ แต่เหตุการณ์ก็คือแชสซีไม่ได้แข็งแรงขึ้นนะคะ เกิดเหตุการณ์หักครึ่งอะ หรือบางครั้งบรรทุกน้ำหนักเกิน แล้วเวลาขึ้นสะพานเห็นไหมคะ ยกล้อ คือเราไปเสริมสมรรถนะเพียงบางส่วน แต่ก็ไม่ได้ทำให้ทั้งคันเนี่ยเกิดความแข็งแรงขึ้น ดังนั้นรถกลุ่มนี้เนี่ยมีความเสี่ยงมากที่ เพลาขาดลูกปืนแตกหรือว่ายางระเบิดได้ตลอดเวลา ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพนะคะ ดูหน้าเล่มของรถสิบล้อนะ แชสซีเขาจะกว้างกว่า ยาวกว่า เหล็กหนากว่าด้วย แข็งแรงกว่าว่างั้น ทีนี้แชสซีของเขาเป็นไงคะ ตามมาตรฐานโรงงานเนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้ว ว่าน้ำหนักรวม 21 ตันเนี่ย ขี่ไปเถอะ ขับไปเลย ปลอดภัย เห็นไหมคะ ว่าเขาให้ตามมาตรฐานของแชสซี โดยสรุปนะคะ กฎหมายจะรับรองมาตรฐานตามโรงงานเท่านั้น ซึ่งดูตาม มาตรฐานของแชสซีที่ออกจากโรงงาน นะคะ เพื่อมั่นใจว่ารถคันนี้ปลอดภัยจริงๆ ดูที่ความปลอดภัยเป็นหลัก ดังนั้นเมื่อบรรทุกเกิน นะ เพราะว่าหน้าเล่มเขาไม่ได้เพิ่มให้เราเป็น4ตันอย่างที่คิดนะคะ เขายังให้ตามมาตรฐานแชสซีเหมือนเดิมนะคะ เมื่อบรรทุกเกิน กฎหมายกำหนด ประกันภัยจึงไม่คุ้มครองนั่นเองนะคะ ต้องขอขอบคุณทั้งหมด ข้อมูลที่ได้มาเพื่อมาตอบคำถามให้กับคุณน้ำนะคะ มาจากคุณดาวผู้จัดการศรีกรุงสาขาขอนแก่น แล้วก็คุณ พงศกรนะคะ Product Specialist Non Motor ศรีกรุงสาขาขอนแก่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณคำถามจากคุณน้ำนะคะ ที่ทำให้ได้หาข้อมูลมาแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนอีกเป็นจำนวนมากนะคะ ถ้ามีเรื่องใดที่ต้องการจะปรึกษาด้านประกันภัย หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยนะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ